สวัสดีค่ะ Milky พาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะมิ้วนะคะได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวในจังหวัดที่พิเศษมากนะคะ นั่นก็คือจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ มันเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ภูเก็ตนะคะ ไม่มีสนามบิน แต่เราก็มากัน เนื่องจากว่าที่นี่นะคะมีเกาะสวยๆมากมายจริงๆ แต่ครั้งนี้นะคะมิวไม่ได้มาคนเดียว เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะมากับเพื่อนๆหลายๆคน แต่ว่าโดน umbrella ค่ะ แปลว่าร่มนะคะ แปลว่าร่มนะคะ ดังนั้นทำให้ตอนนี้นะคะ มิ้วมากัน กับพี่สาวสวยของมิวอีกคนหนึ่งนะคะ กลายเป็นสองสาวตะลุยพังงากัน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าพี่สาวสวยของมิ้วคือใครค่ะ และพี่สาวสวยของมิ้วนั่นก็คือคุณพี่จิ๋วนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่จิ๋วแนะนำตัวหน่อย่ค่ะ
สวัสดีคะ พี่จิ๋วค่ะ
พี่จิ๋วนะคะ วันนี้นะคะอ่ะพี่จิ๋วก่อน
ค่ะ วันนี้พี่จิ๋วไม่ได้มาคนเดียว ยังมีพี่สาวคนสวยอีกหนึ่งคนนะคะ
มา
เข้ามาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะพี่จอยพี่จอยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่จอยค่ะ พี่จอยค่ะ อยู่ที่พังงา
อยู่ที่พังงาเลย
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มิวแล้วก็พี่จิ๋วนะคะ ก็จะมาให้พี่จอยพามาตะลุยพังงากัน เดี๋ยวเราตามไปกันดูนะคะว่าพังงามีอะไรน่าเที่ยวกว่าที่คุณคิดเยอะแน่นอน
ได้ค่ะ
ตามสาว ตอนนี้นะคะเราก็ นั่งอยู่บนรถค่ะ แล้วก็ พังงานะคะมีฉายาว่าเมืองสวยในหุบเขาค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีหุบเขาล้อมรอบเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีความสวยอย่างก็คือจะปลูกเป็นป่ายางพาราค่ะ และตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ที่เรือต่อ813 ค่ะ ซึ่งเป็นเรือของทหารนะคะ ในตอนสึนามิเนี่ยก็ เรือเขาก็จะลอยอยู่ข้างนอกค่ะ แต่ว่าพอเกิดสึนามิปุ๊บเนี่ยประมาณ ระยะทางจากข้างนอกนะคะ ถึงข้างในเนี่ยอันนี้คือข้างหลังมันก็จะเป็นทะเลไกลโพ้นเนี่ยเป็นกิโลเลยนะคะ เรือก็โดนน้ำ ซัดขึ้นมานะคะ แล้วก็ขึ้นมาอยู่บนฝั่งแบบนี้ค่ะ ทีนี้เขาก็เลย ตั้งเรืออันนี้ไว้เป็นอนุสรณ์อยู่ที่นี่นะคะ ให้รู้ว่าแบบว่าคือตอนนั้นน่ะความแรงของน้ำเนี่ยมันเยอะมากๆเลย และนี่คือตะกั่วป่าเมืองเก่านั่นเองค่ะ ถนนนี้นะคะมีอายุมากกว่า 200 ปี ชาวบ้านก็ยังคงอนุรักษ์นะคะ ความเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเมืองเก่า แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ที่ที่แบบว่ารีแล้ว บางที่ก็ ยังไม่รีโนเวท ก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้ ก็ถ้า เพื่อนๆมานะคะ ถ้ามาถนนตะกั่วป่าสายเก่าเส้นนี้ เป็นแบบว่าเมืองเก่าตรงนี้ก็แนะนำนะคะว่าให้มา วันอาทิตย์ เพราะว่าก็จะเป็นตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดวันอาทิตย์ แต่วันนี้ก็จะมาเดินชิลๆ ที่นี่ก็จะเป็นถนนสายวัฒนธรรมตะกั่วป่านะคะเมืองเก่า ซึ่งก็จะเป็นที่ที่คล้ายๆเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีการจัด อธิบายความเป็นมาของเมืองตะกั่วป่านะคะ ว่ามาจากไหนอะไรยังไง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดคงคาพิมุกนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นวัดที่มีความสวยนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ เราผ่านมานะคะ ก็เลยแวะ นี่สวยมาก นี่ก็เป็นพระอุโบสถ อันนี้ก็คือ ในพระอุโบสถนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโบสถ์ทองนะคะ เป็นมองดูแล้วเป็นเหมือนพระมหาเจดีย์นะคะ ก็จะทาด้วยสีทองเหลืองอร่ามนะคะ แต่ละทางขึ้นเนี่ยก็จะมีสัตว์ที่ประจำทางขึ้นที่แตกต่างกันแต่ละด้านนะคะ อย่างเช่นด้านนี้ก็น่าจะเป็น จากวิจารณญาณของมิวแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็น สิงห์บวกอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้คนที่แบกอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเทวดา ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ที่สะพานเหล็กบุญสูงนะคะ ซึ่งก็เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างสองฝั่งนะคะ ระหว่างฝั่งเมืองเก่าตลาดเก่านะคะ แล้วก็ฝั่งของเมืองใหม่ทุกปีนะคะก็ยังคงมีน้ำท่วมนะคะที่เพื่อนๆเห็นเป็นทุ่งเนี่ยก็จะถูกน้ำท่วมเต็มไปหมดเลย เมื่อก่อนนะคะ คนเขาก็จะมาที่นี่โดยการเดินนะคะ เพราะว่าเป็นสะพานเล็กๆกับจักรยานนะคะอายุกว่า 100 ปีแล้วนะคะ
กล้องพี่จอย
ก็ยังใช้งานกันอยู่เลยทุ่งหญ้าข้างล่างเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น เขาก็จะมาเลี้ยงควายกันนะคะ จะมีน้องควายอยู่ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่คลองสังเน่หรือว่า Littleamazon กันนั่นเองนะคะ เราก็จะเข้าไป พายเรือแคนูเที่ยวเล่นในป่า กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ได้มาลงเรือแคนูเนาะเรียบร้อยเราจะพายเรือไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราจะไปตามเก็บกันนะคะสำหรับไฮไลท์ทั้งหมดของที่นี่ แต่ว่าบรรยากาศที่นี่ชิลมากๆนี่ไซใบทู่นะคะ เป็นไซที่ใบใหญ่ที่สุด เพื่อนๆคะ ข้างหน้าเรานะคะ กำลังเจองูค่ะ งูหลาม งูหลามตัวใหญ่มากเลย อันนี้คืองูนะคะ ตอนนี้กำลังขดอยู่แล้วก็นอนหลับอยู่
รังนกอ่ะ
ในคลองตรงนี้นะคะ ก็จะยาวประมาณ3 กิโลนะคะ แล้วก็พวกต้นไทรที่เราเห็นนะคะ ก็อายุกว่า100 ปีนะคะ ที่นี่จะเรียกว่ามีความหนาแน่นชุกชุมมากนะคะ ก็เลยเรียกว่า Littleamazon นั่นเอง
ได้ครับ
ต้นไทรต้นนี้นะคะอายุเกิน200 ปีมาแล้วนะคะ ใหญ่มาก สวยมากด้วยค่ะ
เรือขึ้นง่ายนะ ดูจะขึ้นยากเดี๋ยวตกจะลงมาสองตัวแล้วเรือ
เจอลิงค่ะ เจอลิง
ตัวเดียว
เจอลิงหนึ่งตัว อันนี้ข้างหน้าที่เราเห็นนะคะ คุ้นๆไหมคะเพื่อนๆ โค้งแม่นาคนะคะ ก็เขาถ่าย
น้ำมันน้อยถ้าน้ำเยอะผม
แม่นาค
อันนี้จะเป็น
พระโขนงที่นี่นะคะ เป็นสิ่งที่แม่นาคนั่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งในต้นไทรที่สวยที่สุดเพราะว่าเป็นไทรเกลียวนะคะ
แล้วก็นอกนั้นก็เดินลุยโคลนจริงๆเราเดินรองเท้าเปล่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษนะคะ ที่เราเดินลุยป่าเข้ามาเลยค่ะ ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ รองเท้าบูท อันนี้เป็นฉากพิเศษนะคะ ซึ่งเราต้องเดินป่าเข้ามานะคะ เราถึงจะได้เห็นฉากนี้ค่ะ เป็นที่ที่ปกติเขาไม่ได้พานักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ แต่ว่าทริปเรา exclusive มากนะคะ เขาก็เลยพาเข้ามา Memory Beach Bar นะคะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วค่ะ ก็ที่นี่นะคะเขาก็จะมาเรียนเซิร์ฟสเก็ตกันที่นี่นะคะ เข้ามาแล้วแบบว่าตกใจค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากอยากจะบอกว่าทางเข้าเนี่ยค่อนข้างแบบกันดารลำบากมาก ทางขรุขระนะคะ ทุกๆคนมาหาดนี้นะคะ เข้ามาเล่นเซิร์ฟกัน แล้วก็โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าใน เรกเก้บาร์นะคะ ก็จะแบบว่าฝรั่งเยอะอะไรอย่างนี้ Ready to go!